วันนี้นะคะได้มาแจกโปรให้กับลูกค้านะคะ ที่เป็นข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจหรือว่าพนักงานที่มีบัตรพนักงานนะคะ เอาไปเลยนะจ๊ะวันนี้นะใช้แค่บัตรพนักงาน บัตรข้าราชการแค่ใบเดียวนะจ๊ะออกรถได้เลย เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ และที่สำคัญคันนี้ผ่อนแค่ 8,100 ตลอดอายุสัญญาไปเลย ผ่อนแค่ 8,100 ตลอดอายุสัญญาไปเลยนะคะคันนี้ Toyota Yaris รถปี 2018 นะคะ เอาไปเลยจ้ะ มาเน่ๆให้ดูนะคะ ตั้งแต่ด้านหน้านะคันนี้เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลย ตาไฟรมดำให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตาไฟรมดำให้แล้วเรียบร้อยเป็นตาไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ตาไฟเป็นตาไฟโปรเจคเตอร์นะรมดำมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีไฟ daylight มาให้นะคะ และที่สำคัญมีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ อยู่ที่ด้านล่างนะ กระจังหน้านะคะ เป็นสีดำตัดกับสีขาวของตัวรถแบบนี้สวยๆเลย มาเดี๋ยวจะพาไปดูกันต่อในส่วนของด้านข้างครับผมเดินตามมาเลยเดินตามมาเลยเดินตามมาเลย นี่ ล้อนะคะเป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ จาก Toyota เลยนะ จาก Toyota เลยนะจ๊ะแล้วดูยาง ใครไม่พอใจยางบอกมา เดี๋ยวเปลี่ยนให้ หรือถ้าอยากได้แม็กแต่งก็บอกได้ เดี๋ยวจัดให้นะคะ เปลี่ยนให้ฟรีนะจ๊ะย้ำลูกค้าจ๋าเปลี่ยนให้เลยนะคะ คันนี้ย้ำอีกทีสำหรับลูกค้านะคะ ที่เป็นพนักงานบริษัทข้าราชการนะคะ ถ้ามีบัตรพนักงานบัตรข้าราชการนะ ใช้แค่ใบเดียวออกรถได้เลยนะจ๊ะคันนี้มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะคะ อยู่ที่ด้านข้างกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คันนี้เป็นสีขาวย้ำว่าสีขาวนะทุกคน สีขาวแบบนี้ถ้าไปออกป้ายแดงนะ รอจ้ะ เพราะว่าอะไรสีขายดี สีพิเศษสีต้องสั่ง ด้ามจับนะคะ เป็นโครเมียมมีคิ้วมาให้แล้วนะคะ ใครจองรถกับเนเน่วันนี้ติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันไปเลยจ้ะ ติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันไปเลย แล้วดูตาไฟนะคาดตั้งแต่ตัวด้านข้างรถมาเลยนะคะ ไฟเลี้ยวเอ่ยไฟเบรกเอ่ยดีนะคะดีเลยมีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้2จุดนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้2จุดนะคะ ไฟเบรกดวงที่3จะซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ มีตัวรับสัญญาณนะคะ ตัวคีบฉลามมาให้ด้วยนะคะทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวจะเปิดด้านหลังให้ดูว่า เก็บของได้กว้างไหมนะจ๊ะ นี่ เอาขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะย้ำว่าคันนี้รถเพิ่งเข้านะทุกคนแล้วก็ มาถ่ายให้ดูเลยนะคะ มีไฟด้วยนะ เวลาเปิดมามีไฟนะคะ ข้างนู้นขอโทษเชพีช <laughs> นี่ก็ก้มตามจังเลย มาให้ดูด้านล่างนะคะ ด้านล่างตรงนี้มียางอะไหล่ให้นะคะ มียางอะไหล่แล้วก็เครื่องมือการเปลี่ยนยางให้เลยนะจ๊ะ ไม่ต้องไปแบบว่าใช้ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวปะยางนะคะ อันนี้ก็คือเปลี่ยนไปเลย ใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะคะ มาให้ดูด้านในจ้า คันนี้นะคะเป็นเบาะผ้านะเป็นเบาะผ้านะคะ ด้านหลังเบาะสวยแล้วดูด้านหน้าค่ะเดินตะเข็บแบบเป็นสีน้ำเงินนะสวยมากๆเลยพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัย multifunction นะแล้วก็เป็นพวงมาลัย power ด้วยนะคะสวยมากๆเลยนะ และที่สำคัญนะคะคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติขับง่ายลูกค้าจ๋าเกียร์อัตโนมัติก็คือขับง่ายเวลาเข้า ซอกเข้าซอยนะคะหาที่จอดง่ายไปหมดและรถคันเล็กๆน่ารักด้วยมาเรามาดูห้องเครื่องกันต่อค่ะคันนี้นะห้องเครื่องเป็นยังไงมันเพิ่งรถปี 2018 เพราะฉะนั้นห้องเครื่องมันต้องสวยอยู่แล้วนะคะห้องเครื่องสวยๆเนียบๆเลยคันหน้าเดิมๆนะคะใครอยากได้รถบ้านรถเข้าใหม่รถสภาพเดิมๆแบบนี้นะคะต้องทักหาเน่ๆเลยนะคะนี่เม็ดองเม็ดอาร์ตรอยน้องรอยน็อตนะคะไม่มีการไขเลยนะเดิมๆนี่ฝากระโปรงนะคะ สวยมากใครอยากได้คันนี้รีบโทรเข้ามาค่ะรีบโทรเข้ามาหาเน่ๆเลยนะคะช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้วนะคะช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้วนะจ๊ะย้ำอีกทีคันนี้รถปี 2018 นะคะ ออกได้ง่ายๆแค่มีบัตรข้าราชการนะคะหรือว่าบัตรพนักงานนะคะออกได้คนเดียวเลยใครสนใจโทรหาเน่ๆได้เลยนะคะโทรหาเน่ๆได้เลยเบอร์โทรและช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่าง ใครสะดวกตัดสดนะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ 435,000 บาทค่ะ 435,000 บาทนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดรถสวยๆโปรโมชั่นดีๆค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เลยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เลยเมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้นะคะต้องนึกถึงเน่ๆจากสมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่2นะคะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ
สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ